ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นซิดเบ็ดก็มองดีดีเดเป็ดลอง
C'est avec la liaison, c'est c'est éperlan.
เอสเป็ดลอง
Éperlan.
เอเปลองเพิ่นว่า
Éperlan.
เอเปคาลองโอ้ยฝรั่งเศสเบาหยาอ้ายอีเวียนตองลามส่งนะคะมันเห็นนั่นเบ็ดเหลี่ยมๆซิดปลาซิวทะเลค่ะพี่น้องยักขึ้นยักลงค่ะเขาเอิ้นบิทยัดเพิ่นว่าวันนี้เอาทุกอย่างค่ะทั้งปูทั้งปลาหากินทะเลค่ะพี่น้องอันนี้มันติดมันจะดุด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 นะคะต้องเที่ยวยกดูดูค่ะยกขึ้นยกลงให้มันเห็นเบ็ดทั้งจะบานห้ามลงหรอค่ะเดี๋ยวมันก็มาน้ำมันหม้อลิคูปูซ่องสิละบ่ปกติตัวใหญ่มันจะอยู่ผลค่ะไทยๆฟังด้านผลน้อยจะกติยามมันปูจ้าค่ะจะใส่ไว้สองหลังอันหนึ่งเป็นอันนั่นเอามาแต่เมืองไทยอันหลังนี่ที่เห็นแต่สายแดงๆเสือกแดงๆซื้ออยู่นี่ค่ะ
Je vais aller chercher mes lunettes de soleil.
อันปุ่นเอามาแต่เมืองไทยหลิวจ่องนะคือจังจ่องค่ะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะดูวิธีการตกปลาตกปลาซิวปลาซิวอ้าวประมาณ <laughs> บ้านเฮาเอิ้นปลาซิวปลาซิวเขา
Ils sont pas là, ils sont ailleurs.
ก็ได้แน่แล้วค่ะแฟนจะตุกตัวเล็กๆนะเห็ดสมปลาซิว <laughs> ไปกลับมาลุ้นกันค่ะว่าสิได้บ่มื้อนี้พี่น้อง
Voyez.
บาทซี่พี่น้องบาทซี่ <laughs> ปลาซิวค่ะปลาซิวติดบาทซี่
Allez, décroche, tu veux que je le décroche?
เดี๋ยวจะปลดก่อนเดี๋ยวมันสิหลุดค่ะ จ้ะพี่น้องจ้ะกะแล้วแรงอยู่ค่ะปลาซิวปลาซิวค่ะ อันข้ามแล้วค่ะพี่น้องสิได้เข้าบ้านค่ะ ถ้าเป็นตกดินแล้วค่ะ กลับมาพอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดติดตามอาจารย์เด้อค่ะจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ